ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ของ Mercedes-Benz ครับ ซี หกสาม ครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ครับ ก็รถคันนี้เอาเข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นในในรถครับ กลิ่นเหม็นออกออกจากช่องแอร์เวลาเปิดครับ ก็อาการนี้โดยส่วนใหญ่ตู้แอร์รั่วครับ ก็เราตรวจเช็คน้ำยาแล้วเหลือน้อยมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อคอนโซลเพื่อที่จะถอด ตู้แอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็มีจุดรั่วอีกจุดหนึ่งครับแผงรังผึ้งแอร์ครับ มีน้ำมันเกาะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อออกมาเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ ครับก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับขั้นตอนการถอดรื้อภายนอกครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ ครับก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะขยับคานอลูมิเนียมครับแล้วก็ ยกตู้แอร์ออกมาครับซึ่งตู้แอร์อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ ครับ ขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ครับหลังจากที่เรายกตู้แอร์ออกครับสภาพภายในรถก็จะโล่งๆแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดภายในรถครับฝุ่นค่อนข้างเยอะครับคันนี้ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ครับตู้แอร์ก็ บริเวณที่รั่วซึมครับบริเวณที่มีคราบน้ำมันเกาะอยู่เนี่ยครับ ก็รั่วค่อนข้างเยอะครับ ขั้นตอนการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับ นี่ครับจุดรั่วซึมก็บริเวณนี้ครับ มุมที่มีคราบน้ำมันครับ สองจุดครับ ครับก็นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับเราถอดมาแล้วครับ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ครับ ครับขั้นตอนการทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ อ่านี่คือตู้แอร์ครับก็เป็น ของ โอ อี เอ็ม ครับก็เป็นงาน มาตรฐานครับก็เทียบเท่าแท้ครับ ส่วนแผงรังผึ้งแอร์ก็เป็น โอ อี เอ็ม เช่นกันครับ ก็เหมือนแท้ครับ อันนี้คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ นี่คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้เบนซ์ครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับขั้นตอนการใส่ภายนอกครับ ครับใส่คอนโซลกลับคืนตำแหน่งเดิมครับ ขั้นตอนการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับก็กำลังประกอบกันชนเข้าไปครับ
ก็ด้วยความต้องเราอยากได้เท่าไหร่ ก่อนเงินสดเก้าพันสี่
ครับก็มาดูผลงานกันครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ฝั่ง low ประมาณ สี่สิบ ครับ high pressure ประมาณ ร้อยแปดสิบ ครับ ก็ถือว่าปกติครับ ช่องแอร์ก็ถือว่าเย็นครับ ช่างเรากำลังประกอบกันชนอยู่ครับ เก็บความละเอียดรายละเอียดให้ลูกค้าครับ มาดูภายในครับ เราก็ประกอบ คอนโซลเข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับ น็อตก็ครบทุกตัวครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ก็ ตอนนี้ก็ประมาณสิบครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ครับก็เรียบร้อยครับเบนซ์ ซี หกสาม ครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็แผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ก็ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม